เจ๊พี่ปัน
ไปดูตัวอะไรอีก ไปดูว้ายว้ายอะไร
อ่าดูดีๆ
ว้าย
ดูดีๆ
ไปมาลุงเด่นเหรอ
เว้ยหอยทาก
มันมีหนวดเห็นไหมเดี๋ยวไปวาดรูป
หอย
อืม
กัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออใครดูใครเห็นแล้วเดี๋ยวเราจะไปวาดรูป
อ่า
หอยทากอันนี้มันคือหอย
อ่าจากที่เราสำรวจ
อย่าไป
ทาก
อยู่วันนี้จะไปไหนอีก
เหยียบ มันจะตายมันจะตกนรก
โย
มันเหยียบหน่อยไหม
มัน ไม่เดี๋ยวมันจะตกนรก
อุ้ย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 อย่าไปทำมัน อย่าไปทำมัน
อ่าพอแล้วนะเด
อย่าจับเองมันจะตายมันจะตกนรก
็กๆอ่าดูหมดหรือยัง
ไปไป
เราเข้าห้องกันเถอะป่ะเราถอดรองเท้า
ไปวาดรูปไป
เดี๋ยวเราไปล้างมือข้างหลังนะคะ
อย่าเฮ้ย
ล้างมือให้สะอาด
ต้นน้ำ ไปล้างมือ ไปล้างมือเร็ว
โอ้ยคุณครูก็เลอะใหญ่เลยอย่าเดินเพื่อนนะ
ไปไม่ต้องยุ่งกับเขาไปล้างมือ
แหละ
อย่าสิ
โมยไอออดิวทำ
แหละ
มันเป็นธรรมชาติของเขา
ดีๆ
ไปล้างมือ
มันมันอื้อ
ไปน้องกรณ์ไปล้างมือลูกไป
มันอื้อมันขี้
มันเอื้องเลยเลอะหมดเลย
มันอื้อแล้วก็มัน
อุ้ยดูดูดูมันมีอะไรเลื้อยตามตัวมันด้วยอะ
โอ
อะไรอ่ะ
้
อ่าเก็บให้เรียบร้อยรองเท้าอ่ะ
มันอื้อ ไอ้ยายจะทำแล้ว
อ่ามาเด็กๆมา ดูเสร็จแล้วมาล้างมือค่ะไปหลังห้องไปหลังห้อง
อืมไปไปไป
ล้างให้สะอาดเปิดเอาเอาหูออก
หนูจะบอกไม่มันคือหอยบอก